ณ มุมหนึ่งของหมู่บ้านนักกีฬา วันนี้ผมจะพาไปดูเพื่อนร่วมโลกที่น่ารัก มาครับ ตามผมมาดูกันครับ ถึงแล้วครับ มาดูกันครับ บ้านหลังนี้มีอะไรที่น่ารัก ตามมาดูกันครับ นี่ไงครับ นกตัวน้อยตัวนิดสีแสนสวย ที่เขาเรียกกันว่านกหงส์หยก จะมีอยู่สามกรง อันนี้กรงที่หนึ่งนะครับ
คือน้องปลา
ต่อไปกรงที่สองครับ ต่อไปก็กรงที่สามนะครับ โอ้โห ตัวนี้สีเขียว กับขาว อ่ากรงนี้หลายตัวหน่อยครับ โอ้ เห็นหัวมุบหมอ สงสัยจะเป็นลูกอยู่ใน อ่าเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ ภาษณ์ เจนี ที่เลี้ยงนก สวยๆน่ารักอย่างพวกนี้นะครับ เจนกพวกนี้มันกินอาหารอะไรบ้างครับเนี่ย
ตื่นเช้ามา
ถึงเช้ามาให้อะไรบ้างครับเนี่ย
ตื่นเช้ามาแล้วให้ ดอกกะเพรา
อ๋อดอกกะเพรา
ขนมปัง
ขนมปัง
เอ่อข้าวโพดแล้วก็มีอาหารของเขาก็อาหารนก
ข้าวโพดอาหารนก แล้วก็มีอะไรข้าวเปลือกอะครับเนี่ย
ใช่ข้าวเปลือก
อ๋อฮะ แล้ววิธีเลี้ยงมันยากไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่ยากค่ะ
ทำอย่างไรบ้างครับ
เราก็ให้อาหารเขาก็คอยดูแลน้ำดูแล ความสะอาดสะอ้าน
มีน้ำให้ มีกระจกให้ส่องด้วยไอ้พวกนี้ต้อง
ใช่ มีกระจกก็มีลูกมะพร้าวสำหรับให้เขาไข่
อ๋ออันนี้นี่เป็นลูกมะพร้าวสำหรับวางไข่ นี่เป็นที่หลับนอนด้วยหรือเปล่านะครับ
เขาจะนอนบนไม้นั่นแหละไม้ที่เราทำมา
อ๋อส่วนการนอนเขาก็จะนอนบนไม้เนี่ยนะฮะ ครับหลากหลายสีครับน่ารัก
พี่ก็ถามสิแล้ว
อ้าวนี่เจ๊กำลังทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อกำลังจะดูลูกเขาทำความสะอาดลูกเขา
อ๋อ
เพราะว่าต้องทำความสะอาดลูกเขา
อันนี้ก็เป็นวิธีดูแลลูกนกนะครับ
เดี๋ยวดูลูกนกนะโอ้ยน่ารัก
ตอนนี้กำลังจะเอาลูกนกออกมาจาก ลูกมะพร้าว อันนี้เป็นกรงที่เท่าไหร่ฮะที่ไข่เนี่ย
อันนี้เหรอ
แล้วฟักออกเป็นลูก
อันนี้แม่สามแล้วค่ะ
แม่สามของกรงที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
กรงที่สามอ่ะแต่แต่แม่เขาอ่ะไข่สามรุ่นนี้แล้ว
อ๋อกรงที่สาม อ๋อแม่ไข่สามรุ่นนี้แล้ว
เดี๋ยวจะถ่าย
หลังจากไข่แล้ว กว่าจะฟักเป็นตัวนานไหมครับเนี่ย
ถ่าย ก็ หลายอาทิตย์นะ
อ๋อ
แต่ไม่ค่อยได้จดสักที อันนี้เปิดมาแล้วค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะคะ
นอนออกสีเหลืองอันนี้ออกเขียวป่ะ
อ่านี่นี่นี่ อันนี้ออกสีเขียวนะคะ
สีเขียวน่ารักเชียว
อันนี้สีเหลืองค่ะ
อันนี้ออกสีเหลือง
อันนี้ออกอ่าฟ้านะคะ
อันนี้ออกฟ้าขาวนะน่าจะเป็นฟ้าขาว
อันนี้ก็ออกเป็น สีอะไรนะเหลือง
ตัวนี้ออกเหลืองเหลืองดำดำนะ
อันนี้จะเป็นขาว
นี่น่าจะออกขาวนะ ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดกรงให้เขานะ
ห้าตัว
เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยขี้ค่ะไอ้ไม่ใช่ขี้เราเป็นเศษขนมปังอะไรเงี้ยเขาทานขนมปังอ่ะ
อืม
ต้องทำความสะอาดทุกวัน
อืม
รีบกระโดด ไปจริง ก็พูดก็เลย
โอ้โอ้โอ้ตัวนี้ รู้สึกจะไม่ค่อยแข็งแรงตัวนี้
มาดูเอ๊ะตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
อืมดูเป็นไหมเนี่ยลูกตัวผู้ตัวเมียเนี่ย อ่ามาตรงนี้มาตรงนี้ โอ้ตัวนี้ถ้าจะอ่อนสุด
อันนี้
ตัวสีขาว
อันนี้สงสัยเหมือนจะตัวผู้นะ
อืมนี่ดูออกแล้วเหรอ
อ่าเหมือนจะตัวผู้จมูกเหมือนไม่เหมือนกันนะ
เล็กๆขนาดนี้ดูออกอ่ะ
อ่าเนี่ย ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเมียตัวนี้อาจจะเป็นตัวผู้ มันแลฟ้าฟ้าน่ะอืม
อืม เอาแล้วต้องเช็ดตัวไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่ต้องค่ะเดี๋ยวก็ทำความสะอาดกรงเสร็จแล้วก็เอาใส่ให้เขาไปอยู่กับแม่เหมือนเดิม
อืม อันนี้ก็
เดี๋ยวแม่ก็จะป้อนอาหาร
นำมาทำความสะอาดลูกมะพร้าวมาเขี่ยเศษอาหารออก เพราะไม่งั้นมันจะหมักหมมเป็นเชื้อโรค อ๋อโอ้โหไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อยู่ในรูเลย แต่ยังไม่เห็นตัวเท่าไหร่เจ๊ลองลิ้นหน่อยนะ เออสูงสูงหน่อยลิ้นลิ้นสูงเออประมาณนี้ อ๋อเห็นละเห็นละก็ชัดละโอ้โผล่หน้ามาแล้ว
ห้าตัว
เอาละเอาละรวมกันอยู่ห้าตัวเลย
สองตัว
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
อะไรอ่ะ
เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ